คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้ค่ะเปิดเรียนวันแรกของสัปดาห์นะคะนักเรียนหลายคนอาจจะกำลังเตรียมความพร้อมไปพบกับเพื่อนๆเตรียมพร้อมที่จะเปิดรับกับการเรียนการสอนในห้องเรียนค่ะแต่คงไม่ใช่ที่โรงเรียนบ้านวาเล่ในตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะเพราะว่าที่นี่อยู่ห่างจากชายแดนประมาณแปดร้อยเมตรเท่านั้นและในเวลานี้กำลังเกิดปัญหาการสู้รบค่ะทำให้โรงเรียนต้องจัดเตรียมความพร้อมเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรค่ะ
ทันทีที่ได้ยินเสียงกริ่งสัญญาณเตือนภัยติดต่อกันสามครั้ง เด็กนักเรียนระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านวาเล่ ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระจังหวัดตาก กว่าร้อยคน จะวิ่งไปยังอาคารหลบภัยของโรงเรียน การซ้อมหลบภัยถือเป็นสิ่งจำเป็นของโรงเรียนแห่งนี้ เนื่องจากตั้งอยู่ห่างจากชายแดนเพียง แปดร้อย เมตร ล่าสุดกลุ่มนักเรียนได้เผชิญกับสถานการณ์จริง หลังเครื่องบินรบ มิก ยี่สิบเก้า ของทหารเมียนมาบินลุกล้ำน่านฟ้าไทย ผ่านตัวโรงเรียนก่อนจะบินวกกลับเข้าไปในเขตแดนเมียนมาเมื่อสัปดาห์ก่อน สะท้อนสถานการณ์การสู้รบในปีนี้ที่รุนแรงที่สุดในรอบกว่า สิบ ปี
ตั้งแต่ผอมาเป็นมาอยู่ที่นี่
อืม
ยี่สิบสาม ปีก็เพิ่งเคยเห็นเครื่องบิน
อ๋อ
เพิ่งเคยเห็นเฮลิคอปเตอร์
ครับ
เห็นกับตาเลยก็คือแบบยิงยิงลงมาเลย แล้วก็สั่นสะเทือน
อื
อ่าโรงเรียนก็ได้รับผลกระทบไหมก็คืออาจจะมีความตกใจ
มครับ
แล้วก็อาจจะมี
อืม
ความกังวลในเรื่องของความไม่ปลอดภัย
ครับ
อาจจะมีส่วนในเรื่องของการเรียนการสอนแต่เด็กที่นี่เขาก็ชินแล้วแต่ที่เป็นห่วงก็คือครูที่มาบรรจุใหม่
ครับ อืม
เราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
อื ม
และผอ.ก็มีการแบบ
ครับ
วางแผนประเมินสถานการณ์ทุกวัน
พุ่งแล้วยิงยิง
นอกจากการหลบภัยที่ต้องซ้อมแผนอย่างต่อเนื่องแล้ว โรงเรียนบ้านวาเล่ยังเป็นหนึ่งในหน่วยงานท้องถิ่นที่ได้รับแจ้งข่าวการสู้รบเพื่อปรับแผนรับมือได้อย่างทันท่วงที เด็กๆบอกว่าแม้จะคุ้นเคยกับการสู้รบตามแนวชายแดน แต่ยังรู้สึกกังวล อาคารหลบภัยจึงมีความสำคัญทั้งกับนักเรียนและชาวบ้านในชุมชน
อืม
เนี่ยค่ะ เสียงเครื่องบินเสียงฮอก็ดังสนั่นเลยค่ะ
ดังสนั่นเลย
ใช่
รู้สึกกลัวไหม
ก็ถ้าถามว่ากลัวไหมก็กลัวค่ะ แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
อืม หนูอยู่ที่ไหนอยู่
อยู่อยู่หลังโรงเรียนนี่เองค่ะ
บ้าน อ๋อบ้านบ้านก็อยู่ที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
มีหลุมหลบภัยนี่ทำให้มั่นใจไหม
ก็มั่นใจขึ้นค่ะ เพราะว่าผอเป็นคนบอกว่าโรงเรียนไทยเป็นมาตรฐาน
อืม
ส่วนในวันพรุ่งนี้โรงเรียนหลายแห่งในชุมชนชายแดนตำบลวาเล่ อำเภอพบพระจะกลับมาเปิดเรียนอีกครั้ง หากคืนนี้สถานการณ์โดยรวมเข้าสู่ภาวะปกติ โดยโรงเรียนบ้านวาเล่อนุญาตให้เด็กนักเรียนสวมกางเกงขายาวมาเรียนได้ เพื่อความสะดวกในการอพยพหนีภัยการสู้รบ และหากผู้ปกครองยังไม่มั่นใจก็ให้หยุดเรียนและรับใบงานไปเรียนที่บ้านจนกว่าสถานการณ์ชายแดนจะคลี่คลาย